ภาษา
ใช่
ผมเอาภาษาเขามาใช้คือพลาสมานั้นก็ได้ หรือโซที่พูดเมื่อกี้เนี่ยได้
เป็นเป็นคลื่นใช่ไหมอาจารย์
ครับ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  แต่ผมถนัด pure energy มากกว่าเพราะมันเป็นภาษา science ภาษาวิทยาศาสตร์ที่ใช้เพราะว่ามันจะไปใช้กับเรื่องหลายๆอย่าง
เป็นพลังงานของโลก
เอ่อมันเป็นพลังงานที่อยู่ในศูนย์กลางของโลก ครับ ครับ เป็นพลังงานที่อยู่ในศูนย์กลางของจักรวาล
จาก Our universe.
อ่า
เรายังไม่เรายังไม่
แล้วก็เป็นพลังงานอยู่ในศูนย์กลางของกาแล็กซี่ด้วย
เอ่อ How many galaxies?
โอ้มันเยอะก็แล้วกันนะ
กาแล็กซี่เนี่ยมันเยอะๆนะ
ฮะ
Universe จักรวาลกาแล็กซี่มันคืออะไรดาวดาวเคราะห์เนี่ย
ครับ
เอ่อ
ทีนี้นิดนึงพอเวลาพูดถึงศูนย์กลางกาแล็กซี่เนี่ย สิ่งนั้น มักจะเรียกว่าหลุมดำ
อ่าฮะ
Black hole.
black hole ใช่ ที่มันเลย black hole เข้าไปอีกครับต้องบอกว่าศูนย์กลางนั่นเองครับ ครับตอนนี้จะต้องขยายความศูนย์กลางของกาแล็กซี่ก็คือศูนย์กลางของ black hole การที่มาพิจารณาพิโอต้องต้องคิดเป็นรูปกรวยให้ได้ครับ
ค่ะ
เรามองไปทางด้านนี้ สุดๆตรงนี้ มันจะไปโผล่ที่ปลายกรวยพอดีพอดี นั่นนะตรงนี้
มองแบบสามมิติใช่ไหมคะ
มันมันจะอยู่ในอากาศใช่ไหมอาจารย์หลุมดำเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะกาแล็กซี่มันจะอยู่ใน universe
เอ่อ ถ้าเราบอกว่ากาแล็กซี่ก็ต้องอาศัยขอบคุณทางด้านฝั่งวิทยาศาสตร์ สาขาดาราศาสตร์ดาราจักรเขาเขาพูดเรื่องนี้ก็พูดเรื่องของบิ๊กแบง
ค่ะ ค่ะ
กาแล็กซี่กาแล็กซี่ที่เรากาแล็กซี่ที่เราก็พูดถึงอ่ะหลุมดำยังไม่ใช่บิ๊กแบง บิ๊กแบงต้องต่อไปอีก
เอ่อ Big Bang ก็คือการระเบิด
ครับ ทั้งทั้งหมดคือทุกกาแล็กซี่เกิดขึ้นมาหลังจากบิ๊กแบง
ใช่
อืม
ในเรื่องของ
ครับ
การระเบิดครั้งใหญ่
ดาราศาสตร์
ครับครับ
ที่สมัยก่อนอาจารย์จะสอนเรื่องนี้นะคะเรื่อง
อืม
กำเนิดและกำเนิดกาแล็กซี่ที่มีบิ๊กแบงที่มีวงแหวน
ใช่ใช่ ใช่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  ตรงเนี้ยคนยุคนี้จะเข้าใจเพราะว่ามันมีลุงหงอก มาขึ้นกระดานให้ได้รู้ให้ได้เห็นได้ฟังกันมาตลอดเลย ยุคนี้อาจจะไว อืม แล้วลุงหนอกนอกจากจะเล่าให้ฟังก็ยังพอที่จะ show off ได้เรื่องของฟ้าของฝนเรื่องของเนี่ย เรื่องสุขภาพเนี่ยมัน
ใช่
show off ได้เลย วันนี้เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงทางด้านเวิร์กช็อปนะ
ค่ะใช่
ก็คิดว่าถ้าหมดโควิดเนี่ยฮะจะเสนอตัวไปยัง Scopus ให้เขาเป็น organize ก็ได้
ค่ะ
ในการที่จะฟังบรรยายตรงนี้รวมทั้งสาธิตด้วย demonstrate ในในโรงนั่นแหละครับ
ใช่
ครับ
ทำได้อะพอหมดโควิดทำได้แน่
ครับทำได้แน่นอนเพราะว่าผมจะรู้ว่า
Worldwide เลยอะ
ใช่ใช่นะ ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันคงไม่มีใครที่จะมารองรับ activity ของลุงง่ายๆ เมื่อเวลาเขารองรับรองด้วยเอกสารแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นคนเจริญเขาต้องไฟเอาต่อใช่ไหมฮะ ว่าติดตามตัว ก็ในเมื่อเขารองรับเอกสารแล้ว
ค่ะ
ต่อไปก็ต้องน่าจะเป็น activity อะไรถ้าไม่ใช่เวิร์กช็อป ใช่ไหมมันอยู่ต้องมีอีเวนต์ใหญ่แล้ว
ค่ะ
เกิดขึ้นมาใน hall ใหญ่ๆแล้ว คุณต้องรวบรวมโคตรคนในเรื่องผู้สนใจพวกนี้แล้วมาแล้วฟังไอบรรยาย บรรยายปุ๊บทั้งสาธิตด้วยดีบอลเสร็จสรรพเลย อย่างเช่นสมมติอยู่ปวด head ปวดหัวเนี่ยไอ้ก็บอกแป๊บเดียวเองอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยมันจะเป็นการช็อตมันถึงเวลาของมันครับ ถึงเวลาก็เชื่อว่าไอ้เจ้าควายขวิดที่ว่านี่มันหมด อายุไขมันก่อนประมาณนั้นนะมั้ง
<chuckles> ควายขวิด <chuckles>
ประมาณนั้นได้กว่า
ควายขวิดก็ใกล้
ลุงว่า
ใกล้จะไปแล้วมั้งคะ
เออ
ใกล้แล้วแหละ <chuckles>
ครับครับ ก็ก็ คิดว่ามันน่าจะใช่ นะแล้วก็ตามเรื่องนี้มาตลอดเหมือนกันนะทั้งสองอย่างทั้งธรรมชาติทั้งไอ้ควายขวิดนะฮะ อืม
เล่นเอาแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรงกันเลย <chuckles>
ใช่ใช่
โควิดนี่ก็คือพวกเอ่อ man-made นะคะ มนุษย์ทำขึ้นมา
อ่ะ ถ้าถามผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เนี่ย
มนุษย์ทำมันมาจากแลบ ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
นะ
ถ้ามันเกิดมาจาก nature มันก็จะรับกันเบรกกัน
ใช่ใช่อันนี้ใหม่แล้วบูมมาอีกมา
แล้วก็ develop ของมันเอง
ค่ะ
มันก็จะอยู่ที่นิ่งแล้วก็เกิดการ balance นั่นเองครับ
อืม
อันนี้มันไม่ยอม balance ก็แปลว่า
มันจะ
มันยิ่งแรงมาเลยเห็นไหมพันใหม่พันใหม่มาเรื่อยนะครับอ่า
อ่า ก็จะสร้างมาอีกมามาอันอันเก่าอ่อนแรงแล้วก็มีมียาเข้ามามัน
อืม
ใช
ก็สร้างอัน่ใหม่
ใช่ใช่
ขายยาไงคะ
ก่อนเรื่องของเขากันแล้วกัน
ไม่ใช่ว่าไฟเซอร์นะ
อย่าไป เราไม่ เรื่องของเขาเราไม่ยุ่ง
เออ <laughs> ใช่
<chuckles> เรื่องของเขา
เรื่องเราเรื่องของ immune เนี่ย immunity ของเราที่กำลังพูดพูดเนี่ยนะ ใช่ไหม ผมบอกว่านี่คือ super super vaccine ก็คือ nature เนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ฝั่งผมมันขออนุญาตนะ มันจะบูรณาการ nature หรือในหนึ่ง จะบอกว่าต่ำกว่า nature ก็ได้
ค่ะ
upper nature แล้วก็ over nature ก็ได้อะ แล้วแต่จะใครจะใช้ภาษาอะไร แต่ทั้งหมด World Wide Web เลยทีนี้ของผม มันได้ทั้งแนวตั้งแนวราบ ก็อธิบายผ่านวิทยาศาสตร์ในทุกสาขาเช่น energy of temperature
อุณหภูมิ
นะ of light
ค่ะ
light พระเจ้าพระเจ้าค้นพบก็คือ enlightened ยังไง
อืม
นั่นแหละ light นะของลุงหงอกก็คือ the end of light the end of light
ไหน
พระเจ้าต้อง enlightenment นะอันนี้ ของพระพุทธเจ้าต้องยกย่องเราไม่เกี่ยว
ค่ะ
เราอธิบายให้มันให้มันอะไรนะให้มันไปได้กันได้หรือเปล่าประมาณนั้นนะ แล้วก็มีกันก็คือ และ heat ก็ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ heat ผ่านไปแล้ว
มี life มี temperature อ๋อ
นี่นี่เสียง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  light แล้วก็
the
sound
sound
อ้าว
sound ใช่ไหม
มีแสงมีเสียง
แล้วต่อมาก็เป็นเรื่องของ static energy static energy
สถิติ
แต่ไฟฟ้า
static energy มันก็ตรงกับคำว่า
ไอ้ไอ้
potential energy นั่นเองครับ
ไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนไฟฟ้าก็ electromagnetic static of earth of earth ไม่ใช่ of world นะเป็น earth ไปแล้ว world มันแค่หลังคำว่า world ที่เราพูดกันนั่นคือเหนือพื้นดินขึ้นมาพูดถึง earth แต่ในพื้นดินลงไปทั้งหมดเรียกว่าไอ้โทษในพื้นดินมันเรียกว่า earth ทั้งหมดอ่ะมันเป็น earth คำว่าโลก world เนี่ยมันแค่บนพื้นดินที่เราพูดกันในโลกในโลกในโลกบนโลกบนโลก
ถ้าถ้าใช้คำว่า Earth มันจะควบคุมทั้ง
ทั้งหมดเลยฮะ
อวอากาศอวกาศ
ถูกต้องครับอากาศทั้งหมดรวมไปถึงศูนย์กลางของโลกเนี่ย Earth ทั้งหมดก็เลยบอกว่าเป็น magnetic of earth นั่นเองครับแล้วตัวนี้มันก็กลายเป็น static electrostatic นั่นเองก็ไฟฟ้าสถิตต่อแล้วผมได้เรื่องนี้มา
ใช่เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
ครับครับวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะผมจะไปด้านวิทยาศาสตร์ล้วนถ้าใครต้องการที่จะ cooperate ในเรื่องของจิตศาสตร์ก็ยินดีใครต้องการ co พุทธศาสตร์ก็ยิ่งยิ่งยิ่งยินดีหรือใครจะ co ธรรมศาสตร์ศาสตร์ธรรมชาติก็ยิ่ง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 ยินดีใครจะมา co ได้ทั้งนั้นนะทางฝั่งผมก็ยินดีที่จะ co ให้กับทุกๆกลุ่มที่เขาศึกษาทางด้านนี้ครับผมไม่เตะตัดขาใครอยู่แล้วผมมีแต่ช้อนหยิบยื่นให้เสมอๆเรารู้เขาหมดแต่เขาไม่รู้เราเมื่อเขาไม่รู้เราต้องพยายามให้มันเป็นภาษามาในการ compare ด้วย
ใช่
ภาษาเก่าภาษาใหม่แต่ผมต้องเอาภาษาใหม่ของผม <laughs> นะมันเป็นยุคใหม่แล้วล่ะครับยุค energy of of thing อ่าก็มี Internet of thing ใช่ไหม
เรียกว่าเรียกว่ายุคศิวิไลซ์ได้ไหมคะ
อ่า ก็ก็ได้ครับก็ได้ฮะตรงนี้นะฮะมันน่าจะเป็นผู้อื่นพูดมากกว่าตรงนี้นะมันไม่น่าจะเป็นลุงหงอกพูดนะยุคเวลามันก็เป็น
ที่เขาตอนนี้เขาเขาจะใช้คำว่า ยุคทองยุคศิวิไลซ์
อืม อืมอืมครับยุคทองก็ผ่านไปแล้วยุคเงิน <laughs> เงินเงินเงินแบงก์เงินจับต้องได้มันจะหมดแล้วต่อเป็นยุคอะไรแต่ใช่ไหมยุคคลื่นอ่ายุคคลื่นพอยุคคลื่นก็ยุค energy ทีนี้เพราะว่าสิ้นสุดคลื่นมันก็เป็น energy เช่นเช่นสิ้นสุดคลื่นตัวเนี้ยฟังให้ดีมันมันจะสุดคลื่นมันจะเป็น energy ตัว energy ตัวนั้นนะใคร get ทีเนี่ยคนนั้นใครก็คนไหน get คนนั้นรับไปครับมันเป็น inner เลยโอเคนะลองดูเนาะ
ค่ะ
ทาง ดับเบิลยู เอช โอ ก็คือองค์การอนามัยโลก เขามีภาษาหลักเขาบอกว่า biological อันนี้คือภาษาหลัก biological bio ก็คือ
ชีววิทยา
เรื่องของ bio เนี่ย
ชีวะ
มันก็คือชีวะใช่ ชีวะเข้าไปศึกษาถึง ดี เอ็น เอ ถึง อาร์ เอ็น เอ ถึงยีน ใช่ไหมฮะ เข้าไปนู่นเลยในวิ